ราคาขายส่งผักและผลไม้ ตลาดศรีเมือง จังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ
รายงานราคาผักและผลไม้ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ 9 มกราคม 2564 ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีกกับราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามแต่ละพื้นที่ เริ่มต้นได้ที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาท ราคาลดลง 1 บาท ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาท ราคาลดลง 1 บาท ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหัวไชเท้าวันนี้กิโลกรัมละ 5 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาท ราคาลดลง 1 บาท ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาลดลง 2 บาท ฟักเขียวอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาลดลง 2 บาท มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาลดลง 4 บาท มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาลดลง 5 บาท มะเขือเทศสีดาวันนี้กิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาลดลง 6 บาท มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 7 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 3 บาท มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ 5 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 5 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดนางฟ้าวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาทราคาเพิ่มขึ้น 5 บาท เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดหูหนูวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเจี๊ยบเขียววันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 24 บาทราคาลดลง 4 บาท คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าฮ่องกงวันนี้กิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 7 บาทราคาเพิ่มขึ้น 3 บาท แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละ 17 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาทราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท กระหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาทราคาเพิ่มขึ้น 1 บาท กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 26 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ข่าแก่วันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาทราคาลดลง 2 บาท ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาทราคาลดลง 10 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละ1บาท20 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้1บาท20 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละ1บาท50 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้1บาท50 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกะเพราวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 65 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 65 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 150 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 160 บาทราคาลดลง 10 บาท พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละ 140 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 150 บาทราคาลดลง 10 บาท พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาลดลง 10 บาท พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 200 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 180 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 20 บาท พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาลดลง 5 บาท พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 24 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ 33 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 33 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง สับปะรดปัตตาเวียวันนี้ลูกละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง สับปะรดสวนผึ้งวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ 380 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 400 บาท ราคาลดลง 20 บาท แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ 300 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 300 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะพร้าวน้ำหอมวันนี้ลูกละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาท เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มเขียวหวานเบอร์0วันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 26 บาท ราคาลดลง 2 บาท ส้มโชกุนเบอร์ 7 วันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ 5 วันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มาดูวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของคะน้ายอด เก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ปี 2563 จนถึงณปัจจุบันวันที่ 9 มกราคม 2564 ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับที่เก็บข้อมูลที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ส่วนราคาขายส่งที่ตลาดอื่นเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ว่าทิศทางเนี่ยก็อยู่ในแนวโน้มเดียวกัน ถ้าราคามันขึ้นมันน่าจะขึ้นเหมือนกันลงก็น่าจะลงเหมือนกันครับ มาดูข้อมูลย้อนหลัง 1 ปี ราคาต่ำสุดของคะน้ายอดอยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาท ราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาท ส่วนราคาปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาท ฐานของราคาของคะน้ายอดในแถบเส้นสีแดงนะครับ ดูจากกราฟเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 5-10 บาท ส่วนราคาแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคามันค่อนข้างจะแช่อยู่ในช่วงฐานราคามาเป็นเกือบเดือนเลยนะครับสำหรับราคาของคะน้ายอดเนี่ยที่เอาราคามาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับว่าจะขึ้นจะลงก็ตอบไม่ได้ เพียงแต่ว่าเอามาดูรอบราคาวัฏจักรของพืชแต่ละชนิดว่าราคามันอยู่ในช่วงไหนช่วงขาขึ้นหรือขาลงเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปวางแผนการเพาะปลูกนะครับ อยู่ในช่วงกรอบด้านล่างเนี่ยสีแดงเนี่ยไม่นานเดี๋ยวมันก็เด้งครับ อยู่ในกรอบด้านบนเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงนะครับ เอาเหล่านี้ไปเอาข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ใครที่อยากจะได้กราฟอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ส่วนใครก็ที่ไม่อยากพลาดก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีกราฟของผักอะไรชนิดใดมาจะได้ไม่พลาดขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ